สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอดจะมาพูดเรื่อง เอ่อ สาเหตุที่ทำไมอยู่ๆญี่ปุ่นนะคะ ประกาศออกมากระทรวงกลาโหมของเขาเนี่ย ประกาศออกมาว่าเตรียมรับมือกับ UFO นะคะ ทั้งที่ อะไร ไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยนะคะ ถ้าเรามองในมุมที่ ความเชื่อเรื่อง UFO นะคะ ว่าเอ้ยมันมีจริงหรือเปล่านะคะ จริงๆเนี่ย ถ้าเราสืบค้นดีๆเนี่ย UFO มีจริงนะคะ แต่จาก ข้อมูลหลายๆที่ ส่วนใหญ่ทางฝั่งยุโรปนะคะ เขาจะ ถ่ายเจอนะคะ ก็ ก็เป็นเป็นเรื่องที่ ที่น่าคิดนะคะ ทำไมถึงจะพูดเรื่อง UFO ของญี่ปุ่นนะคะ ที่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ย ก็มีการประกาศออกมาว่า ญี่ปุ่นเตรียมกำหนดข้อปฏิบัติในกรณีพบ UFO นะคะ ก็ ตั้งรับนั่นแหละ ก็อยู่ดีๆ ทางกระทรวงกลาโหมก็ประกาศออกมาโดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะคะ อยู่ๆก็พูดออกมาแบบนั้นนะ แล้วก็ ทาง ทางพวกเราที่ได้ฟังเนี่ยก็งงๆว่า เอ้ย UFO สู้กับใคร สู้กับอะไร สู้กับฝ่ายไหน UFO เป็นฝ่ายไหน เป็นฝ่ายดีหรือฝ่ายไม่ดีคะ ซึ่ง โดยส่วนตัวแอดก็ได้ยินมา หลังจากที่ได้ ฟังครูบรรพตพูดนะคะ เราก็เข้าใจว่า มันก็จริงนะคะ ที่ ทุกการเคลื่อนไหว ทุกทุกทุกสถานที่ที่ เราเจอเนี่ย หมายถึงว่าคนบนโลกเนี้ยเจอ UFO นะคะ เขาจะไม่เห็นรายงานจากการถ่ายดาวเทียมนะคะ แต่จะเห็นอยู่ในโลกเลย ซึ่งซึ่งถ้า ถ้าเป็น UFO จากนอกโลก ทำไม ดาวเทียมจับ สัญญาณอะไรไม่ได้เลย ทำไมมาโผล่ในโลกเลยนะคะ ก็เป็นข้อสันนิษฐานว่าแสดงว่าเขาอยู่ในโลกของเรา แล้วก็อยู่มานานแล้วนะ เดี๋ยวเราจะข้ามตรงนี้ไปค่ะ เพราะว่าที่แอดจะพูดเนี่ยมันเกี่ยวกับโควิด เกี่ยวกับการใส่หน้ากากนะคะ หลังจากที่ ยู กระทรวงกลาโหมเนี่ยได้ประกาศเมื่อวันที่ยี่สิบเก้านะคะ เราก็รอดูว่า เอ้ยเขาอะไรยังไงแล้ว แล้วก็จับตาดูว่าจะเป็นการต่อสู้จากฝ่ายไหน ไปฝ่ายไหนนะคะ ก็คือซึ่งเราจะขอแบ่ง เป็นต่างดาวฝ่ายฝ่ายแรปทิเลียน แล้วก็ฝ่ายแสงนะคะ เราก็งงว่า เอ้ยอยู่อยู่ญี่ปุ่นทำไมอยู่มึงประกาศนะ จะสู้กับฝ่ายไหน ญี่ปุ่นเขาจะสู้กับฝ่ายไหน จะฝ่ายแสงหรือฝ่ายมืด แล้วแล้วที่ญี่ปุ่นอยู่เนี่ย ญี่ปุ่นอยู่ฝ่ายไหนนะคะ ซึ่งเราก็รอดูว่ารอจับตาดูว่า เอ้ย มันจะ อะไรยังไง สู้กับใคร สรุปเมื่อช่วง หลังจากนั้นประมาณ ไม่นานนะคะ ไม่นาน หลังจากนั้นประมาณเกือบเดือนนะคะ ญี่ปุ่น ก็ประกาศปลดล็อกประเทศของเขา คือไม่ให้ประชาชนใส่แมสไม่ให้ประชาชนใส่หน้ากากเขาบอกว่า เรื่อง เรื่องของโควิดเนี่ย หลอกลวงทั้งนั้นนะคะ ก็คือไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วก็เขาเปิดประเทศเขาเสรีแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าใครเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ นะคะ กว่าจะหาเจอนะกว่าจะซอกเจอ <laughs> คนนี้ค่ะคืออาโตโฟนิโคลัสนะคะ the most the most powerfullman in the world นะคะ คนนี้คืออาโตโฟนิโคลัสหนึ่งสาเหตุหลักที่ทำไมยูยูญี่ปุ่นสั่ง เตรียมรับมือกับ UFO บุกนะคะ ก็เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาได้หนีไปหลบตัวไปซ่อนตัวอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะแล้วก็บังคับให้ญี่ปุ่นเนี่ยทำตามที่ตัวเองสั่งนะคะ ก็เพราะว่า UFO เนี่ยตอนที่เราได้ยินข่าวนะเอ่อก็คือ ผู้ที่เอาเรื่องนี้มาคุยในไทยก็คือนะคะก็คือท่านอาจารย์หัสดินอุไรไพวันนะคะก็ต้องขอบพระคุณท่านมากที่ช่วย เสนอเรื่องที่ เราส่วนใหญ่ไม่รู้กันนะคะ หลังจากที่ท่านได้บอกนะคะก็ไม่ใช่ว่าเราจะเชื่อซะทั้งหมดนะเราก็ไปค้นดูข้อมูลจากแหล่งนู่นนี่นั่น มีหลักฐานยืนยันมานะคะก็เป็นภาพเป็นไฟล์นู่นนี่นั่นมา หลังจากที่ญี่ปุ่น ประกาศ ยกเลิก เกี่ยวกับการใส่ใส่หน้ากากนะคะป้องกันโคโรนาไวรัสเนี่ยเขาบอกเลยว่าโคโรนาไวรัสเนี่ยมันเป็นเรื่องหลอกตาไม่มีจริงหรอกอะไรประมาณเนี้ยก็คือให้ประชาชนของเขาเนี่ยใช้ชีวิตปกติได้เลยไปทำงานปกติไปเรียนปกตินะคะ เปิดกิจการได้ปกติอะไรอะไรต่างๆนานาในญี่ปุ่นก็คือเป็นปกติแล้วนะคะเพราะเขาก็บอกเลยว่าโคโรนาไวรัสเนี่ยมันไม่มีหรอกมันเป็นเรื่องโกหกหลอกลวง จาก อะไรต่างๆนานานี่แหละ เพราะเอ้ยทำไมอยู่ๆแล้วทำไมอยู่ๆคุณประกาศ จะเปิดศึกกับ UFO แล้ว UFO ไปไหนแล้วทำไมอยู่ๆคุณประกาศบอกว่า โคโรนาไวรัสเนี่ยไม่มีจริง ก็เพราะว่าผู้ชายคนนี้นะคะได้ตายในญี่ปุ่นนั่นเองนะคะตายในญี่ปุ่นช่วงระยะเวลาที่ตายเนี่ยเขาก็ยังไม่ประกาศนะ เอ่อที่คนเจอ UFO อาจจะอาจจะเป็น UFO ของฝ่ายแสงนะคะ หรือเป็น UFO ของผู้ชายคนนี้นะคะ คือคือเขาไปซ่อนตัวในญี่ปุ่นแล้วก็บังคับให้ญี่ปุ่นเนี่ยประกาศ ประกาศ เขาเรียกอะไรประกาศสู้กับ UFO เพื่อคล้ายๆว่าญี่ปุ่นก็โดนบังคับอ่ะเขาก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรอยู่จะให้กูสู้กับใครอะไรประมาณนี้ พอพอฝ่ายแฝงตามตัวเจอเขาก็เขาก็ สำเร็จโทษนะคะสำเร็จโทษ ที่ญี่ปุ่นเลยนะคะเขาก็เออฆ่าทิ้งวางกันเถอะเสร็จแล้วนะคะ ญี่ปุ่นก็ยังไม่ประกาศนะญี่ปุ่นยังไม่ประกาศว่า เรื่องโคโรนาก็ยังไม่ประกาศเขารอจน จน รู้ว่า คนเนี้ยแน่นิ่งไปแล้วจริงๆก็คือกายหยาบอะตายที่ญี่ปุ่นจริงคือโดนฆ่าตายที่ญี่ปุ่นจริงแต่ดวงจิต ของไอตัวเนี้ยอาโตโฟนิโคลัสเนี่ย หนีนะคะหนีกลับไปที่เอ่อ อเมริกาไปในรัฐหนึ่งของอเมริกาเนี่ยอยู่น่าจะอยู่ประมาณไม่แน่ใจว่าเป็นบราซิลหรือเม็กซิโกหรือหรือที่ไหนนะคะก็คือหนีไปแล้ว ฝ่ายแสงก็ตามจับดวงวิญญาณนะคะตามจับดวงวิญญาณแล้วก็ฆ่าดวงวิญญาณของอาโตโฟนิโคลัสเนี่ยอีกทีนึงนะคะคือผู้ชายคนนี้พูดง่ายๆเขาไม่ใช่คนนะคะ เขาไม่ใช่คนนะเขาเป็นเอ่อ เผ่าพันธุ์ของต่างดาวว่างั้นเถอะแต่เป็นต่างดาวฝ่ายมืดนะคะที่ควบคุมโลกนี้ให้อยู่ในวิกฤตชั่วร้ายนะคะที่อะไรต่างๆนะที่ไม่ดีต่างๆเรื่องนี้ไม่ต้องเชื่อนะคะแต่ แต่ที่จะพูดประสงค์หลักของวันนี้คือเรื่องโคโรนาไวรัสนี่แหละ เพราะพอผู้ชายคนนี้ตายนะ ดวงจิตโดนฆ่าร่างกายหยาบตายที่ญี่ปุ่นไปจับดวงจิตแล้วฆ่าทิ้งอยู่เอ่อที่สหรัฐแต่ในรัฐไหนแอดจำไม่ได้นะคะ ก็ฆ่าทิ้งแล้วก็ญี่ปุ่นก็ประกาศเลยว่าเนี่ยโคโรนาไวรัสไม่มีจริงแล้วก็ขอให้ประชาชนเนี่ยใช้ชีวิตอย่างปกติไม่โดยไม่ต้องใส่หน้ากากนะคะแล้วก็ มีเงินเยียวยาลงมานะคะช่วงที่ปิดโคโรนาไวรัสไปกี่เดือนนะ เขาเยียวยาคนละเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าญาติแอดเนี่ย คนไทยนะญาติแอดเขาเป็นคนไทยแล้ว เขาไปอยู่ญี่ปุ่นแล้วเขาได้สามีญี่ปุ่นแล้วเขาก็ได้แบบ เป็นสัญชาติญี่ปุ่นอ่ะ เขาก็ไปลงเอาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะไปลงเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เขาก็ได้เยียวยามาสามแสนสามแสนนี่คือเงินบาทไทยนะ หมายถึงว่าแปลงเป็นเงินบาทไทยแล้วเขาได้เยียวยามาที่สามแสนนะคะ นั่นก็ปรากฏนั่นก็แสดงให้เราเห็นแล้วว่าเนี่ย โคโรนาไวรัสแต่มันไม่มีหรอกจริงๆไม่จำเป็นต้องใส่แมสนะคะ ที่มาเล่าเรื่องนี้อยากให้ทุกคนรู้ว่าคือพวกเราเนี่ยเชื่อฟังองค์กรอนามัยโลกมากเกินไปซึ่งองค์กรอนามัยโลกเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยคนจะรู้ว่าไอ้องค์กรเนี้ย มัน มันเป็นองค์กรที่ ของของฝ่ายมืดนะก็เดี๋ยวเรามาแจงแถลงไขอีกทีนึงวันหลังนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ยาวมากเกินไปไม่ดีนะคะสรุปว่าโคโรนาไวรัสเนี่ย ยิบเขาเขาก็ประกาศออกมาแล้วนะคะว่ามันไม่มีนะคะ ส่วนของยุโรปที่ตายเยอะมันไม่ได้ตายจากโคโรนานะคะ <laughs> แต่ว่าสื่อสื่อหลักทางนู้นน่ะเขายังควบคุมสื่อไม่ได้ เพราะว่าสื่อหลักเนี่ยเขาเขาใช้กระแสสื่อหลักเนี่ยควบคุมประชากรโลกมานานแล้วกว่าเขาก็ยากที่จะควบคุมได้ที่ที่ผู้นำสหรัฐจะควบคุมสื่อของที่นู่นได้นะคะไม่ใช่ว่าไปคุกคามนะแต่สื่อเนี่ยปั่นหัวคนให้เชื่อในทางที่ผิดมานานแล้วนะ เอาเรื่องไม่จริงมาปั่นอะไรอย่างเงี้ย นะคะก็อยากให้พี่น้องชาวไทยทุกคนได้รู้ว่าโคโรนาไวรัส เป็นเรื่อง ทำให้เรากลัวเพื่อ รอรับวัคซีนปีศาจเท่านั้นเองนะคะโอเคคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนเดี๋ยววันหน้ามาเล่าใหม่